โอเคนะก็สวัสดีนะทุกคนนะ วันนี้เราจะมา เป็น Hacker นะ กับเกม Uplink นะก็เป็นเกมเราจำไม่ได้นะว่าเราซื้อเกมอะไรมา คือผมซื้อเกมอะไรสักอย่างมาจาก Steam นะเราแม่งแถมมานะ เราก็เลยลองเล่นนะ ปรากฏว่าก็นะเป็นเกมที่ผ่านมานานแล้วนะ มันก็แจกฟรีมากับ คือว่าง่ายๆคือเกมแถมนะแล้วโอเค วันนี้เรามาคนเดียวนะ เนื่องจากเพื่อนมองไม่เห็นหน้าจอเราเลย ไม่สามารถแชร์จอได้นะ เหงาเลยโอเค <laughs> โอเคนะเรามาเริ่มจาก new user นะก็ connect public access server นะ โอเค uplink public access server โอเค Welcome to the uplink public access server นะก็จะ ก็ นะเป็น บริษัทที่เกี่ยวกับ นะ การจ้างฟรีแลนซ์ มาทำงานนะ โอเค กดโอเค Register new agent นะก็บอกว่าการที่จะเป็น สมาชิกของ Uplink นะฮะเราก็จะได้ เครื่อง gateway หนึ่งเครื่องนะ ก็สามารถอัปเกรดในภายหลังได้ ก็ตอนนี้คือจะได้อัปเกรด จะได้เครื่องที่ต่ำสุดมานะ ก็จะได้เงินมา 5,000 นะ สำหรับการ ซื้อของต่างๆ แล้วก็ Access Bulletin Board System นะ ก็คือสามารถดูไอ้พวกกระดานสนทนา ไม่ใช่กระดานสนทนาสิ กระดานประกาศต่างๆนะ แล้วก็มีตอนนี้ ก็คือจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบ ต้องบอกว่าเป็น agent ทางการของUplink นะ ก็จะมี rate ให้นะ โอเค continue ใส่ username password done เราเลือกวาง gateway ที่ฮ่องกงแล้วกัน โอเคนะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของ Steam จะไม่มีตัวนี้นะ เราดาวเวอร์ชันมาเพื่อลง mod นะฮะ โอเค ถ้าเกิดเราซื้อเกมสมัยนั้นมาจะเป็นเกมกล่องก็จะแถมการ์ดอยู่ใบหนึ่งนะ ซึ่ง ต้องใส่นะ ไม่งั้นจะสร้างเซิร์ฟอะไรเขาเรียกว่าอะไร สร้างตัวละครไม่ได้นะ เขาบอกว่าให้ enter code ที่แถว M คอลัมน์ที่0แถว M คอลัมน์ที่0ตรงไหนวะ โอเคนะ64คือเราต้องไปดูไอ้สิ่งที่เรียกว่า black card นะ ก็จะเป็นแถมมากับกล่องนะ ซึ่งผมไม่มีหรอก ได้มาจาก Steam มันไม่มีส่วนนี้ก็ดาวเวอร์ชันเลยต้องใช้นะ ก็เลยต้องไปหามา โอเคนะเขาบอกว่านะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยเครื่อง gateway กำลังติดตั้งเรียบร้อยนะ ก็คือกำลังจัดเตรียมนะ ก็ เขาบอกว่าค่าเช่า gateway นะ ก็ จะต้องเสีย 300 ต่อเดือน โอเค กด done เปลี่ยนเป็น Access Gateway โอเค โอเคกำลังดาวน์โหลดนะ Uplink Operation System นะ ก็ Uplink ของ O X ไอ OS ของ Uplink นั่นเอง ปี๊บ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 โอเค ก็เกมนี้ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ถือว่าทำได้ดีนะก็เรียกว่าคิดว่าสมัยนี้ก็ยังทำได้ดีอยู่ เพียงแต่ว่าบั๊กมันเยอะไปนิดนึงนะตามรูปแบบเกมสมัยก่อนนะ โอเค เริ่มมามีจดหมายมาให้นะ เขาบอกว่า คุณได้เข้าใช้เขาแล้วนะ ก็ยินดียินดีด้วยนะ คุณได้เป็นแบบว่า agent ของ Uplink แบบเป็นทางการนะ ก็คือจะเริ่มต้นจากล่างสุดนะ เป็น beginner นะผู้เริ่มต้นเลยนะ ก็จะให้ตัว link ไอ Uplink External Service System มาสำหรับทำนู่นทำนี่นะ แล้วก็บอกว่าโค้ดเราเป็นโอเค อันนี้ไม่มีอะไร กด delete ไป โอเค เราเชื่อมต่อนะฮะโอเค มาดูmission กัน โอเคเรา นี่ดีกว่า ง่ายๆ hack into computer and delete key file นะก็คือให้ไปแฮกคอมพิวเตอร์เป้าหมายนะแล้วก็ลบไฟล์สำคัญ แล้วก็เขาบอกว่า payment นะค่างานนี้นะฮะ7,700เครดิตนะฮะเขาบอกว่า job เนี่ย มีความยากระดับ 2 นะ แล้วก็จะเราจะรับถ้าเป็น beginner นะ หรือระดับสูงที่หรือสูงกว่านะจะอัปโหลดอัพเขาบอกว่าจะรับภารกิจได้อัตโนมัตินะ แล้วก็กด accept เลย เพราะว่าถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ย เราจะต้องกด contact ก่อน ซึ่งแล้วสังเกตนะครับว่าจะมี skip นะฮะ ก็คือเป็น mission ที่ rank ก็ต่ำไปไม่สามารถทำได้ โอเค ออกจาก BTS ไม่ใช่ BBS นะ โอเค ดูจดหมายแล้ว จดหมายเขาบอกว่าให้ไปนะไปทำลายไฟล์นะ โอเค เครื่องเป้าหมายคือ Atlantic Lab Internal Service นะฮะ โอ้ Atlantic เลยเหรอมึง นะเขาบอกว่า machine เป้าหมายอยู่ที่ IP นี้นี้นี้นะ ก็คือเป็น IP ปลอมนะ ไม่ต้องไปคนผู้ชมทุกท่านไม่ต้องไปลองแฮกนะ ซึ่งแม่งไม่มีนะ ไฟล์เป้าหมายคือ ATL data 33859 นะ ก็คือเราต้องลบไฟล์ตัวนี้นะ มีขนาด2 giga quad นะ ซึ่งเราไม่เข้าใจว่าแม่ง <laughs> ขนาดไหนนะเขาบอกว่า destroy all data and all backup นะ ก็คือให้เรา ลบ data ออกให้หมดนะ แล้วก็ส่งจดหมายกลับไปที่ test.net นะ ซึ่งแม่งนะ โอเค แล้วก็เขาก็จะให้ลิงก์เป้าหมายลิงก์มา โอเค แล้วก็กด ปิดก่อน โอเค เรามาดูกันตอนนี้เครื่องเรามีความเร็วอยู่ที่ 60 นะ 60 กิกะเฮิรตซ์นะ เรามี bandwidth อยู่ที่1 gigaquad นะฮะ ก็กูก็ไม่เข้าใจว่า gigaquad คืออะไร ช่างหัวแม่งนะ เราก็มี memory capacity อยู่ ก็คือมีที่เก็บไฟล์นะ อยู่ที่ 24 gigaquad นะ ซึ่งก็บอกอีกครั้งนะว่าเราก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ โอเคนะ เราได้เครื่องต่ำสุดมาเลย ไม่มีหาอะไรเลยนะ มี <laughs> supply หนึ่งเครื่อง ซึ่งไม่รู้จะแปะมาทำไมนะ โอเค มี CPU นะ ซึ่ง CPU ต่ำสุดแล้วก็มีตัวโมเด็ม โอเค แล้วก็มี ตัวเก็บข้อมูลนะ ให้ 3 ตัวนะ มีสล็อตว่างหนึ่งสามารถเราใส่สามารถซื้อมาใส่ที่หลังได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งดีกว่าไม่มีตังค์นะ โอเค เรามาดู โอเค เรามาดูซอฟต์แวร์กันนะ ตอนนี้คือ ที่เก็บพื้นที่เราตอนนี้มีไฟล์ copy มี password breaker นะ มีไฟล์ deleter นะ ก็โอเค สิ่งที่เราต้องการก็คือ ฮะ แป๊บนึงนะ สำคัญมาก เราเวอร์ชัน2มา Tracker นะ ก็คือเราจะสามารถตรวจได้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแม่ง ตรวจเจอเราถึงตรงไหนแล้วนะ เราจะได้หนีออกมาทันนะ อ่ะ ซื้อ โอเค ต่อไปก็ <coughs> สิ่งที่ต้องสำคัญก็คือเราต้องลบร่องรอยนะ เวลาเราเข้าไปก็อะไรวะ The fuck อยู่ไหนเนี่ย โอเค log deleter เราเอาเวอร์ชัน4เลยแล้วกัน ง่ายดี โอเค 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 เรามาดูmission แรกกัน เขาบอกว่าให้เราไปลบไฟล์ที่ว่านะ โอเค เราไปอยู่ที่ โอเคนะ ก็คือวิธีการแฮ็กนะ เราต้องเขาเรียกว่า browse server ก็คือเราใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นเป็นทางผ่านนะ ไม่งั้นเราจะ ถูกตรวจเจอได้ง่ายนะฮะ ก็ตามนี้ กด connect โอเค ก่อนหน้านั้นเราเปิด Trace Tracker นะ ยังไม่มีการโดนตามเจอนะ ก็ อันที่สองก็คือ password breaker นะ เราก็จะใช้ในการ โอเค เรา โอ้ยทำไมมันตามเจอเร็วจังวะ โอเคนะเราหนีก่อนแป๊บหนึ่ง มันตามเจอเร็วยังไง 60% นะแป๊บเดียวเอง ลบล็อกแป๊บนะ อะไรวะ จะสังเกตว่าไอ้นี้ไม่โดนตามเจอนะ CPU มีการเลือกระดับ CPU นะฮะถ้ายิ่ง เร็วก็จะยิ่งแก้ password ได้ เร็วขึ้นนะ เซ็งมากเมื่อกี้ตามเจอได้ยังไง โอเคเสร็จล็อก ลบล็อกก่อน โอเค เราเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ดีกว่า มันรู้สึกจะไม่พอนะเทคนิคของเกมนี้นะก็คือถ้าจะ browse เซิร์ฟเวอร์ควรจะ browse ที่ Public Access นะ จะ ง่ายสุดนะ โอเคตามนี้ disconnect โอเคนะเราก็จะได้ลิงก์มานะโอเคเรามาเบาใหม่กันเถอะ โอเค ไม่ใช่ reset ยิ่งเบาเยอะเบาไกลก็จะยิ่งตรวจเจอเราได้ ยากขึ้นนะก็ ยุ่งยากจัง เอ้า ผิดเอาใหม่ กำ เซิร์ฟเวอร์ โอเคคิดว่าไม่น่าจะหาตรวจหาเจอได้ง่ายแล้ว เอาใหม่ อุ๊ปส์ Hardware Hacker นะฮะ โอ้แม่งตรวจเจอเร็วมากอ่ะ ไม่ไหวนะเรา disconnect ก่อนกัน อะไรเนี่ยทำไมมันตรวจเจอเร็วเงี้ย เลเวล 1เอง โอเคเรา ข้องใจมากอะ ข้องใจมากแล้วทำไมมันตรวจเจอเร็วจัง เราก็ต้องมานั่งลบล็อกทุกครั้งด้วยนะ โอเค โอ้เพิ่มเบาเซิร์ฟเวอร์ก็ได้วะ โอเค ถ่วงเวลาได้นิดเดียวเองอะ ตรวจเจอไวมากอะ โอเคแล้วเรา บอกใหม่เสียเวลาจังเลย โอ้ โอเคเรา เบาใหม่ แอตแลนติกมันอยู่ไหนวะ จะได้เบาไม่ผิดนะก็แป๊บนึง เอ๊ะ แอตแลนติกมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย What the fuck แอตแลนติกอยู่ไหนเนี่ย Internal Service Machine เนี่ยเราไม่เข้าใจว่า แอตแลนติกอยู่ไหนวะเมื่อกี้อยู่แถวๆนี้นี่หว่า หาไม่เจอแล้วนะ เสียเวลาจังเลย อยู่นี่ โอเค รู้สึกเหมือนย้ายที่ไม่ใช่ใช่ไหม นะก็เบาเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆนะ ยิ่งไกลยิ่งตรวจเจอยากนะ ที่สำคัญนะผมเบาอะไรนะเบาข้าม internic มานะเพราะว่ามันลบล็อกง่ายนะ เป็น trick อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเสร็จงานเนี่ยเรา คือลบล็อก ประวัติการเล่าของประวัติการเบ้าของเราเนี่ยเราจะได้ นะไม่ตรวจเจอไม่โดนตรวจเจอง่ายๆนะ ตามนั้นเลย ยังตรวจเจอเร็วอีกไหม ใช้ไม่ได้แล้วนะ password ต้องแฮ็กใหม่นะ โอเคนะจะสังเกตว่ามันตามเจอเรายากขึ้นนะ แล้ว โอ้ช้าจัง จะมีเวลาลบ log ไหมเนี่ย โอเคนะ login file server นะ โอเคเราเข้ามาใน file server แล้ว file deleter เป้าหมายอยู่ที่อะไร33859นะดูที่เลขตัวหลังนะ33859เมาส์ ลบแล้ว โอเคนะปิด มาที่แอดมินนะลบ log นะ อยู่ที่ตอนตามจะอยู่ที่ 48% นะ 58% แล้ว ภารกิจเสร็จแล้วนะเราไม่อยู่ให้ตัวเจอแล้ว 70% แล้วเนี่ย ลบทิ้ง นะแล้วก็ต่อไปก็เชื่อมต่อ เบลใหม่ ไปที่อินเทอร์เน็ตนะ เพื่อลบ เส้นทางการเบลของเรานะ ก็คือเวลามันตรวจเจอแล้วมันถึงเส้นเนี้ยมันก็จะตรวจเจอแล้วไม่เจอละ โอเค เสร็จล็อก security ลบ โอเคนะลบเส้นทางแล้วนะ โอเคเรามาส่งภารกิจกันเถอะตอนนี้เรา ทำการแฮ็กเรียบร้อยแล้วนะโอเคเราบอกว่า นะเราส่งของ I am complete follow mission นะก็คือเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะให้มีคอมพิวเตอร์ delete key file นะโอเคเราทำตาม mission นี้เรียบร้อย please credit account with blah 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 นะก็คือแบบ จ่ายตังค์ให้กูด้วยนะ โอเค send โอเคนะ เขาบอกว่านะฮะยินดีด้วยนะคุณแบบว่าทำสำเร็จแล้วนะก็ คุณได้ ตังค์กลับมา 1,700 นะ ก็ นะฮะ ก็ขอบคุณมีคำขอบคุณจาก Unitron Test นะฮะก็ อีกไม่นานเราคงได้ไปแฮ็กบริษัทนี้นะก็ this blah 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 do not reply นะก็คือแบบเป็น auto นะห้าม reply กลับซึ่งกูก็ไม่รู้จะ reply ทำไมโอเค เรามาดูตังค์กันนะตอนนี้ตังค์อยู่ที่ 2,500 2,100 นะ ยัง ไม่มี rate ขึ้นนะคอมไอตัว ไอระดับอันตรายยังไม่มีนะคดีก็ยังไม่มีนะโอเค ช่างเป็นอะไรที่ดีเช่นนี้โอเคเรา พักผ่อนเถอะเรารู้สึกเราเหนื่อยกับไอ้เมื่อกี้มากนะปกติจะไม่เคยโดนจับเจอเร็วขนาดนี้นะ <sighs> โอเค ก็เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราไป Copy ไฟล์กัน ก็โจรกรรมไฟล์นะเมื่อกี้เราลบใช่ไหมคราวหน้าเราโจรกรรมไฟล์กันก็แค่นี้บาย